Make benefit from games. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกครั้งใน Grand Theft Auto San Andreas The Definitive Edition นะครับลุงพีจะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วย <laughs> เอาละพอดีว่า <laughs> หมดตัว แต่มีตังค์เหลืออยู่คือไปปั่น gambling จะไม่ทำอะไรหรอกจะไปเล่นแบล็กแจ็คชอบเล่นแบล็กแจ็คมากที่สุดแล้วไปถ้างั้นเรามาทำภารกิจของไอ้คาสิโนคาลิกูล่ากันดีกว่าครับ เฮ้ยโรซี่ลุกขึ้นได้แล้วข่าวมาแล้ว นี่ อ๋ออ๋อ ฮัลโหลว่าไง
เฮ้ดูสิมีสาวอย่างแหลมเล่นน้ำอยู่ข้างล่างอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขานะไอ้บ้าเอ้ยนายเป็นอะไร นี่นายจะบอกหรือให้ฉันบอกอะ คือฉันจบเหแล้ว เร็วเลยโรซี่พูดให้หมดเลย ฉันเล่าไปหมดแล้วนี่ก็ได้ฉันเคยมีอำนาจเงินทองผู้หญิงทำยังไงก็ไม่ยอมเลิกสักทีฉันก็เลยไปบำบัดแล้วทุกอย่างก็ดันแย่กว่าเดิมแล้วไงต่อล่ะพอออกมาฉันก็เป็นตัวแทนของแก๊งลิเบอร์ตี้นั่นแหละคือสาเหตุที่ให้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างว่าไม่มีแก๊งไหนเขาไว้ใจให้แก๊งอื่นมาคุมคาสิโนหรอกฉันเลยได้มาเป็นคนกลางทุกวันนี้เหมือนใช้ชีวิตรอให้แก๊งพวกนั้นมาฆ่าฉันแล้วโยนขี้ให้แก๊งอื่นต่อส่วนฉันก็มีเพื่อนที่ชื่อว่าโทนี่เป็นนกอยู่นี่
ฉันไม่เคยทำบ้าอะไรให้ใครไงชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยว้า
เวนเอ้ยนี่ผมคิดก่อนนะคุณต้องเล่าให้ผมฟังแบบย่อๆสรุปด่วนแล้วล่ะโอเคคือซินเนโคกำลังอยู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเข้าใจไหมฉันหมายถึงมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับจอห์นนี่แบบทำให้เขาต้องช็อกและโคม่านอนอยู่โรงพยาบาลตรงข้ามเมืองนี้ทีนี้พวกโฟราริสก็เลยพยายามหาโอกาสจะจัดการเขาถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในถิ่นฉันฉันก็จะโดนขวานกระสุนดาบอะไรก็อีกมากมายเลย โอเคโอเคใจเย็น เฮ้ย ผมจะลองไปที่โรงพยาบาลแล้วลองย้ายเขาไม่ก็อะไรสักอย่างนึงนั่นไงเห็นไหมไม่เห็นยากตรงไหนเลยใช่ไหมล่ะโอ้ย
เฮ้ยไอ้แม็กเคอร์มันทำอะไรวะ แม็กเคอร์ดีนะ พอไปข้ามไปทัน Fire right go pick up Johnny Sinico from the hospital นี่ฉันต้องมาช่วยคนที่ฉันพยายามจะฆ่าแล้วเนี่ย ถ้ามันตื่นขึ้นมาฉันแย่แน่ๆเลย เออถ้ามันตื่นขึ้นมาแสดงว่ามันเป็นคนเดียวกันกับที่เราไปสู้เมื่อ part ที่แล้ว สุดท้ายเราก็ไปช่วยตอนนี้คือทำภารกิจฝั่งศัตรูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นมิตรหรือว่าไม่เป็นมิตรก็ต้องรอดูในอนาคตต่อไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงหรือว่าเอารถตู้ ambulance ดี You need a vehicle to pick up Johnny <laughs> โอเคคันนี้เลยแล้วกันไหนๆแล้วมา โอเค มาครับจอห์นนี่ มาละ รถพยาบาลนี่แหละ ยืมมาจากตรงนี้เลย สวัสดีค่ะให้ช่วยอะไรไหมคะ
อ๋อครับผมมารับคุณเซเดโค
คุณเซเดโคเหรอคะ น่าจะมีอะไรผิดพลาดแน่ๆพอดีมีรถพยาบาลพาตัวเขาไปแล้วนะคะ
เอาเอาละครับ เอาขอบคุณมากเลยนะครับนะ
อะไรกันวะ ใครมันมารับตัดหน้าฉันไป เฮ้ย It must has been mafia that took Johnny. Find the ambulance and contain Johnny. ตามหา ambulance ที่มีเอ่อจอห์นนี่อยู่ เฮ้ย อย่าให้รู้นะใครเอาไป จอห์นนี่ โอ้จอห์นนี่อยู่ไหนจอห์นนี่ จอห์นนี่ คันนี้หรือเปล่า รามเบรนโอเค อ้าวไม่ไม่อยู่นี่ โอเค โทษครับ โทษครับพี่ มาผิดคันครับโอ้วิธีตรวจเช็คดูคือให้ชน The Mafia have been alert by distress call for the ambulance you just hit อ้าว ตอนนี้พวกมาเฟียมันรู้ตัวแล้วครับ ที่ผมได้ชนไป อ่า จัดการก่อนที่มาเฟียมันจะหลบหนี ไหนดูสิ คันไหนมีพิรุธสุด คันไหนวะ เฮ้ย อย่ามาบังดิ หยุดหยุดอ้าว ผิด โท Johnny must be in the order โอเค ขอให้มันจริง ๆเถอะคันเนี้ย ไอ้บ้าเอ้ย มา คันนี้ต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ คิดแล้วว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ ถ้าไม่ใช่ เดี๋ยวมีเหลืองเดี๋ยวมีเหลืองอ่ะมันจอดจอดจอด ฉันก็อุตส่าห์คิดว่าแกจะออกจากตัวเมืองนี่คันนี้แหละ smash it before big o b โอเค show not fear your business โชว์ให้มันเห็นว่าเราเอาจริง เฮ้ย เดี๋ยว แล้วมันความอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยวรถระเบิดเริ่มใหม่นะเว้ย อ่ะเฮ้ย เฮ้ย รถมันพลิกกลับได้ด้วย เพิ่งเห็น โอ้โห อะไรวะเนี่ย รถพลิกกลับเหรอ ฮะ รถพลิกกลับเหรอ ฮะ ฮะอะอะนี่นี่โอเค เร็ว รีบขึ้นไปเอารถก่อนที่backup จะมา ไปครับ thank you ไปแล้วครับ bye bye ไป ไปที่ Meat Factory โอเค drive Johnny back to Meat Factory ไหน Johnny วะ นี่เหรอ Johnny นั่งอยู่นี่เหรอ Johnny Sindacco เฮ้ย ผมสัมผัสได้ว่ามีคนตามมา มาแล้ว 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 มาแล้วหนึ่งคัน มาแล้วหนึ่งคัน เอาแล้ว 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 เอาแล้วมาตามแล้วสองสองด้วยสองด้วย โอ้ยมันเลี้ยว มันเลี้ยว มันเลี้ยวมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ยมันชนมาแล้ว มาแล้ว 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 ฉันไม่ใช่นางพยาบาล ฉันเป็นบุรุษพยาบาล ดีไม่ดีก็ปอเต็กตึงละเอาแม่นั้นแม่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยมันยังตามมาอยู่เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปีปอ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 ถ้ามันตื่นขึ้นมาจำเราได้เราก็ซวยปีปอปีปอโดดโอ้โหโดดกันพร้อมหน้าพร้อมตาอ้าวลงจอด ไป เฮ้ยจอนนี่รู้สึกไงบ้างอ่ะฉันไม่คิดว่าเขาจะออกโรงพยาบาลวันนี้นั่นนี่ เออปล่อยก่อนกำหนดนะอุ้ยโจนี่โจสตาร์เรียบร้อยห้าพัน เออทำงานให้ศัตรูดีเว้ย ป่า นี่โอ้ภารกิจเฮ้ยมีภารกิจตัว C โผล่มา C นี่คือใครวะเนี่ย มี C โผล่มาเดี๋ยวผมไปที่ C โผล่มาก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวผมแวะไปก่อนนะครับ อืม สวัสดีเขา เป็นยังไงบ้างเหรอ ก็ดีฉันกำลังคิดถึงพวกแกอยู่เลย ทำไมฉันต้องเชื่อแกด้วยมานี่มา นี่สั่งเหมือนหมา ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากนับตั้งแต่ที่เราได้เจอกันสิ่งที่เราพยายามทำกันมานั้นใกล้จะเสร็จแล้ว ฉันมั่นใจแล้วว่าแกคงจะหาทางรักษายศตัวเองไว้พวกแกเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยแกยังไม่เข้าใจอีกเหรอเขา มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับยศยศเลยด้วยซ้ำ
ใช่ฟังที่เขาพูดซะ
เราเหมือนกันนะเขาแกกับฉัน เราต่างก็พยายามที่จะดึงตัวเองออกจากหลุม ใครก็ตามที่มายุ่งกับฉันฉันก็จะมาย่ำแกต่อ
ไอ้ฮันอันเดสมันหายหัวไปไหนพร้อมกับเนื้อมันไปนานแล้วนะเทนพันนี่
เริ่มระแวงกันแล้วสิพวกแกเนี่ย นี่ รู้สึกยังไงบ้างให้สารเลว คงจะทำให้แกรู้ได้ว่าฉันระแวงแค่ไหน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
ลุกขึ้นมาซะไอ้เวรเอ้ย แกฟังอยู่ใช่ไหม เอาละมันมีเมืองร้างอยู่แถวตะวันตกอัลเดียมาวาดา ที่นั่นแกจะเจอไอ้บ้าเจ้าหน้าที่ ดี อี เอ นะเจอกับ เอฟ บี ไอ พร้อมกับเอกสารที่ต้องทำคือไปเอาเอกสารนั่นมาแล้วทำให้พวกมันหายไปซะ
โอ้ยจุกเลย ที่ไหนได้พวกแกนี่เอง
โอ้ Kill the target and grab the evidence dossier โอเคไปไปเอาหลักฐาน ฆ่าแล้วไปเอาหลักฐาน
โอ้ก็ว่าแล้ว อุ้ยแกนี่เอง ลืมไปเลยเนี่ยว่ามีเทปนี่อยู่
โผล่ขึ้นมาไปโอ้โหตั้งไกลเลย เฮ้ยเดี๋ยว รู้งี้ฉันโอ้โหแวะไปเอา เดี๋ยว เจอภารกิจอย่างนี้แวะไปไปเอา jetpack ได้ปะวะ ถ้าเกิดภารกิจอย่างนี้ แวะไปเอา jetpack ดีกว่า <laughs> แวะมาเอา jetpack น้อง ไปใช้เทคโนโลยีให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเทคโนโลยี โอ้ยวิวสวย <laughs> วิวสวยเนี่ยอยากรู้จริงๆตอนเทพเจ้าเขาสร้างโลกใบนี้เขาคิดอะไรอยู่ระหว่างรถกับ jetpack อันไหนเร็วกว่ากันวะเนี่ย แต่ว่านะไอ้ jetpack เนี่ยมันข้ามน้ำข้ามทะเลได้มันสะเทินน้ำสะเทินบก แถมยิงศัตรูก็ได้ไงไม่ใช่อะไรศัตรูก็ยิงเราได้เหมือนกัน ที่มาแล้วไอ้น้อง โอ้โห โอเค พี่คิดว่า พี่คิดว่าเดี๋ยวพี่วางวาง jetpack ตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวพี่วาง jetpack ตรงนี้ก่อนนะน้องนะ โอเค เอาละ พอพี่วาง jetpack เสร็จแล้วใช่ไหมอ่าพี่จะไม่ใช้แท่งทอง พี่จะใช้อันนี้ เปิบเรียบร้อย โอ้โห เขามาเลยเขามาเลยโอ้แล้ว อาร์ พี จี นี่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 อ่ะอ่ะโอเคสวัสดีครับเจ้าหน้าที่สวัสดีครับเจ้าหน้าที่สวัสดีครับ ไปครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ ไปแล้วครับ ไปก่อนนะครับอ้าวเสร็จแล้ว แค่นี้อ้าว <laughs> สุดจัดเว้ยแค่นี้จริงๆภารกิจนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นตัวเชื่อมระหว่างภารกิจต่อไปไปถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจของวูซิมูนั่นก็คือภารกิจปล้นนั่นเองนะครับไม่รู้ว่ามันจะให้เราไปจีบอีกหรือเปล่านี่ระหว่างทางผมบินมาก็โดนไอ้พวกฐานทัพสอยผมซะร่วงเลยเฮ้ยโอเคไปนะถ้างั้นเจอกันวูซิมูเฮ้ยชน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 เฮ้ยคนเยอะอะ นี่เก็บความลับกันไม่เป็นหรือยังไงวะนี่คิดว่าหาห้องเล็กแบบนี้คนคงจะน้อยซะอีกเนี่ยนี่พูดดังๆหน่อยเราอยู่ข้างหลังไม่ได้ยินอ่ะขอบคุณที่ความสนใจนะแต่ใส่หัวไปเขาบอกอะไรเนาะเขาบอกว่าใส่หัวไปมาเถอะไปจากนี่กันนี่แล้วไงแกยังยืนอยู่เนี่ยนี่ห้องทำงานผมอ่ะโอ้งั้นโอเคลูกพี่อยู่ได้ครับเยี่ยมนี่แล้วกาแฟกับโดนัทเหรอนี่โอเคฟังนะฉันจะเป็นคนไปปิดแหล่งพลังงานของเมืองบูซี่ดูแลพวกทึมนี้ให้ฉันทีนะโอเคเอาละสิ่งที่สำคัญที่ต้องจำไว้คือแผนแบบนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกนะ มุงกันซะเยอะเลย <laughs> แล้วเลือกที่ประชุมเป็นที่นี่ด้วยนะ ห้องภารโรง Go to the airport you're going to need a plane to parachute onto the dam อ่าโอเค ชื่อไอประโยคนี้ก็อ่านว่า key นะครับ ไม่ใช่อย่างที่เราคุ้นๆกัน <laughs> คือแปลว่าไอตัวนี้แปลว่าท่าเรือนะฮะ <laughs> แล้ว jetpack ฉันก็หายไปอีกแล้ว หลังๆ ถ้าเกิดว่าเจอภารกิจอะไรที่มันปีนป่ายหรือว่าอะไรแบบนี้ผมคิดว่าไปเอาไอ้ jetpack มา ผมว่าคุ้มสุด speedrun ที่ดีเลย อ่าไปภารกิจนี้ไม่มีตำรวจแล้วใช่ไหมโอเค ไปเอาเครื่องบิน อ่ามา เดี๋ยวโชว์ให้ดูฝีมือการขับเครื่องบินที่ไปร่ำเรียนมา จงดูนะร่วงก่อนเลยทางขึ้นทางไหนวะอ่าทางนี้นี่ Fly aircraft to the jump point over the dam คือให้บินไปตรงเขื่อน ในเขตตรงเขื่อน เอาละเอาล้อขึ้น เอาละคุณพ่อคุณแม่ครับ ให้กำลังใจผม เอาละเขื่อนอยู่ไหน วิธีที่ไปอย่างรวดเร็วคือขึ้นสุดลงสุดใช่หรือไม่ เอาละลง ขึ้น ลง อ่าลงลงลงสุดลงสุด ขึ้นสุดลงสุด ลง เออ genius เขื่อนอยู่ไหน เขื่อนโอ้อยู่เขาอยู่บนสุดเลยว่ะเพิ่งเห็น เหิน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 อีกเหินอีกเหินอีกลุงพี่ เหินอีกเหินอีก เขาบอกว่าเมื่อถึงจุดแล้วก็อย่าลืมกระโดดร่มหล่นหล่นลงมา มันต้องเอามันต้องเอาให้ถึงวงกลมนี้เลยไหมหรือว่าโดดได้เลยผมว่าให้ถึงอะจริงๆอ่าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียว Press สามเหลี่ยม to jump from the plane อ่า ถึงแล้ว โดด go อ่า นี่ เรียบร้อย เครื่องบิน เออ ทำแบบ Battlefield ว่าอะไรชุกๆนะชุกๆ แล้วเครื่องบินนี้ไปตกแบบเป๊ะๆพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย บังเออเดี๋ยว ระเบิดตรงนั้นทำไมไประเบิดบนอากาศ โอ้โห งงเลยฉัน เอาล่ะ ถ้าเกิดพลาดทำยังไงวะเนี่ย วิธีให้ถึงพื้นที่ที่เขากำหนดไว้นั้น เราต้องทำการนั่งย่อไปอีกนิดนึง แล้วก็ปล่อย อ่า แล้วก็นั่งย่อ อ่า แล้วดินน้ำมันเฉยเลยเฮ้ย อย่าดินน้ำมันใส่ผมดิ ย่อ แล้วก็ปล่อย แล้วก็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 ย่อ เฮ้ย เอาว่ะ Kingsman ที่ร่ำเรียนมา ฮ่า เรียบร้อย ถ้าพลาดยังไงก็มีนี่อยู่ดีน้ำ Make your way to the end of the key dam key เขื่อนนะครับ ทำไมยามนี่หน้าตาเหมือนทอมมี่เลย Avoid getting spotted by the guards patrolling the area อย่าให้พวกนี้เห็นนะ There's a knife stashed near one container which you may find useful. มีมีดอยู่ข้างๆ อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมนะครับ นั่งเพื่อเป็นสิ่งแรกที่เรียกว่า stealth ปืมเดิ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 มเสือเรียบร้อย ตืดดึม ปืดปืดปืดโอเคไม่มีเคลียร์เคลียร์ อืมเฮ้ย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  stealth แตก stealth อ๋อโอ้ยเฮ้ยมานี่เฮ้ยเอามานี่เฮ้ย stealth แตกโอ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยนี่นี่ตายเฮ้ยโอเคเข้าไปข้างใน จะไปเจอเมกาทรอนแช่แข็งอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด This is about stealth. If you get spot or make too much noise, the whole building will be alert. เอาล่ะ เราต้องระวังให้ดี When close to the generator, press to plant the charge. You need one each to generator. เห็นมันบ้างหรือยัง ยัง เราดักทางเข้าออกไว้ แล้วก็ตำรวจกำลังจะมาเนี่ย เอาไอ้นี่ เฮ้ย หมายความว่ายังไงว่าตำรวจมัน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 รู้แล้วใครเป็นเป็นคนบอก เฮ้ย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลากหัวคมๆก่อนเลย อ้าวอืมโอเคแล้วก็วางระเบิด เฮ้ย ใครมันปากโป้งไปบอกวะ ปิ๊บเรียบร้อยเฮ้ย ไปนี่คมคม ไม่เข้าใจเลยใครวะอย่าให้รู้นะนี่ หัวเน้นเน้นหัวเน้นเน้นหัวเน้นเน้น เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ตำรวจขึ้น ขึ้นได้ไงขึ้นได้ไงขึ้นได้ไงมั่วมั่วผมทำภารกิจอยู่ไม่มีวันไม่มีวัน ผม stealth แล้วเนี่ย อันสุดท้ายปิ๊บเรียบร้อย เฮ้ยไปออกไปจากที่นี่กัน ดูซิว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ เวนเอ้ยน่าจะมาผิดทางแน่ๆเลยเฮ้ยอะอะไรวะโอ้ให้ตายสิใครมาล็อกประตูวะเนี่ย
เราทำให้มันติดกับแล้ว มันไม่สามารถหนีไปไหนได้หรอก
โอ้เร็วตำรวจมาทุกเส้นทาง ไม่เราต้องเอา The Cube ออกไปจากที่นี่ ปับปับเฮ้ยโดดเลยโอ้โห โอ้โห fun fact นะครับตรงนี้เป็นคอนกรีต ซี เจ ตายแล้ว <laughs> เรียบร้อย respect โอ้โหว้าวยัง Kingsman ไปเราว่ายน้ำกลับบ้านไปทำภารกิจต่อดีกว่าเฮ้ยอยากรู้เลยว่าใครเป็นคนปักโป้ง เอาละแผนเป็นงี้นะ มันอยู่ที่ชั้นเชิง ในขณะที่ฉันเป็นตัวล่อให้เท่าที่ทำได้พวกแกก็หลบหนีไปพร้อมกับเงินเออมีคำถามอะปกติพวกมาเฟียเคลื่อนย้ายเงินยังไงเหรอบิงโกให้คะแนนสำหรับซีโร่เลยเฮ้เฮ้ทำได้ดีมากเลยได้คลิปประจบเอ้ยทีนี้เราก็จะไปขโมยรถหุ้มเกราะมาจากนั้นก็พ่นสเปรย์ให้เหมือนกับรถทั่วไป แล้วพวกตำรวจล่ะครับเพราะทุกครั้งเวลาเคลื่อนย้ายเงินก็จะมีตำรวจมาคอยอารักขาเนาะนั่นแหละที่ฉันคิดอยู่พอดีมาเนี่ยมากับฉัน เดี๋ยวเราจะไปเอารถตำรวจกัน อืม ไป เดี๋ยวแกไปเอารถบรรทุกรถมานะแล้วก็ขับวนรอบๆเมืองซะ โอเค โบกมือนั้นเข้าใจไหมล่ะ We need to steal for police bike and get them safely โอเคเราต้องไปขโมยรถมอไซค์ตำรวจนะครับแล้วก็ให้ได้มาปลอดภัย งานขโมยแล้วสินะ The Parker circling the outskirts of town but you have to be quick it will leave soon มีเวลาสิบเอ็ดนาทีโอ้โห งานเร่งรีบแล้วเป้าหมายนี่สีเขียวนี่กลมกลืนกับพื้นหญ้าเลยแทนที่แกจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีเหลืองหรือสีแดงอะไรก็ได้ แต่อย่างว่าล่ะสีแดงมันคือให้ค่าสีน้ำเงินมันให้แบบ follow สีเขียวก็คือ collect อ่าขอบคุณครับ โทษครับคุณตำรวจโทษครับโทษครับคุณตำรวจครับโทษครับโทษครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับคุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจเดี๋ยว อะไรวันนั้นน่ะคุณตำรวจครับจอดครับคุณตำรวจ คุณตำรวจจอดก่อน คุณตำรวจผมไม่อยากทำคุณตำรวจไม่อยากทำคุณตำรวจนะไม่อยากทำคุณตำรวจนะ ผมไม่อยากทำผมไม่อยากทำ ผมไม่อยากทำ เฮ้ย โอ้โหสองดาว สองดาวเลยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยโอ้โหผมแล้วผมบอกผมบอกแล้วผมไม่อยากทำไอ้สิบเอ็ดนาทีนี่กี่คันวะเนี่ยหรือว่าคันเดียวแต่ไอ้สิบนาทีคือเราหนีตำรวจ นี่ยกล้อโชว์เลยท้าตำรวจ เป็นไงคุณตำรวจครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอึ้งเลยอึ้งเลยอึ้งเลยเออเฮ้ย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  เฮ้ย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 เวละเวละเราต้องเอารถมอไซค์นี้ไปขึ้นรถบรรทุกรถให้ได้ ไงมันเคลื่อนที่อยู่ตรงนั้น จงดู ดูสิจะฮับฮับแอปจะแฮปอาแฮปจอดโอเคพอดีโอ้ดีครับดีครับแม่นมากครับโอเค Get another police bike for the job โอ้โห แปดนาที จะเอาไงวะเนี่ย ขออนุญาตเอาละแล้วรถตำรวจมอไซค์ตำรวจนี่อยู่ห่างไกลกันจริงๆผมว่าพออยู่แล้วล่ะเจ็ดนาที กับการเอารถมอไซค์เดี๋ยวนะมันถิ่นแถวตำรวจเลยหรือเปล่าเนี่ยใช่เลยเนี่ย ใช่เลยเนี่ยถิ่นเลย ถิ่นตำรวจเลยสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย ตรงนี้จอดจอดจอดนิ่งเลยครับ ออกผมครับโอ้โหขอบคุณครับผมครับผมครับไปแล้วครับ อุ้ยตำรวจเขาชุด first ask later จริงๆ แทนที่จะถามหมอนเอ้ยเอาไปทำอะไรพ่อหนุ่มอะไรเงี้ยเอาละ อ้าวพ่อหนุ่ม เต็มตัว โอเค ไป จอดเก็บสองคันละ เออดีดีครับดีครับขอบคุณครับโอเคลง ถูกไว้ใจแฮปแฮปจะตายก่อนเนี่ยเอาเอาเอาไม่มีรถเออขอบคุณครับ เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าโทษครับโทษครับคุณตำรวจโทษครับ เอ่อไอ้โอ้โหอุบัติเหตุครับเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรแล้วครับไม่ต้องรอนะครับโอเคครับไปละ โอ้สองดาว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครไปฟ้องวะ นี่ทางลัดโอ้ดาวพิเศษด้วย ขอบคุณครับนี่จอด รอก่อนรอก่อนรอก่อนพนมพนมรอก่อนพนม โอเค ทันเฮ้ยเสียทีเหลือเฟือเหลือเฟือเอาลงแล้วก็จอดแล้วก็ขอรถเออเทคนิคแบบนี้แหละ อย่าหาทำ เรื่องจริงนี่แผลถลอกแล้ว ลงด้วยความเร็วกลิ้งโอ้โหฝุ่นตลบพรุบพรุบพรุบคันสุดท้ายเฮ้ยคันสุดท้ายไม่ไกลไม่ไกลจากนี่พบเห็นเป้าหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังโดนผู้ร้ายกำลังอ๋อ อ๋อละมาเมามาเมา ตำรวจตายอ๋อไอหมอนั่นฆ่าตำรวจไม่ได้ตั้งใจ จอดจอดจอด จอดจอดโอ้ยจอดจอด โอ้ย จอดเอาอะไรวะเนี่ย โอ้โหดังฟ้ากันแกล้ง เฮ้ย โอ้โห ฟ้ากันแกล้ง ดีนะเอาเอาต้องช้าๆต้องช้าๆเออโอ้โหเพิ่งเคยเจอ อย่างนี้เลยเนาะ อ่ะเตรียมไฮส์ เรียบร้อย โอ้ย โอเคแค่นี้น่าจะพอละดูแลรักษารถให้ดีนะออกไปจากนี่ซะ อ่า โอ้ยเหนื่อย สายตัวแทบขาดเมื่อกี้โอ้โอเค รู้สึกว่าการเตรียมการปล้นของเราก็ใกล้จะถึงความจริงและเหลืออย่างเดียวคือภารกิจไปจีบสาวนะครับ ซึ่งมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าลุงพีถ้าเกิดลุงพีไม่ซีเรียสก็สามารถที่จะไปจัดการคือเรียกออกมาเดทแล้วก็กระทืบผู้หญิงจนตายแล้วก็ <laughs> แล้วก็เอาคีย์การ์ดนะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอายังไงดี โอเค <laughs> ถ้างั้นเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Grand Theft Auto San Andreas The Definitive Edition คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลย ถ้าเกิดว่าลุงพีพากย์ผิดแปลงผิดยังไงต้องขออภัยอภัยอภัยเพราะลุงพีเล่นเหมือนสมัยก่อนแล้วเจอครับ <laughs> บ๊ายบายครับ